คดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่ ตัดขาดญาติ ลั่นฟ้องคนแขวะ แตน ชี้ บังเอิญเปิดบริษัท ตรงวัน ชมพู่หาย กรณีแม่น้องชมพู่ออกมาไลฟ์สด ผ่าน Facebook ส่วนตัวของแม่น้องชมพู่ เพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทราบว่าขณะนี้กำลังจะเตรียมข้อมูลส่งให้กับทนายส่วนตัว เพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับคนในครอบครัว หลังจากปรึกษาหารือ กันแล้วว่าผู้ชายใส่เสื้อเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่ง กล่าวหาและพูดพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหาย และสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวของแม่น้องชมพู่ ขณะที่น้าต่าย นางจุไรพร สุขพันธ์ และน้าแต่ นายนรินทร์หลาโพ ก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองผ่านช่อง YouTube เช่นกัน โดยมีการพูดถึงบุคคลหนึ่งว่าแม่น้องผลไม้ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับคนบางคน แต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัว และยังพูดอีกว่าจะมอบโลงเย็นให้หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ ทั้งนี้หากถูกฟ้องจริงก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ทีมข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร เพื่อตรวจสอบข้อมูลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่บ้าน เนื่องจากเดินทางไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารจังหวัด นครพนม กับนายอนามัยวงศ์ศรีชาสามีและลูกสาว ทีมข่าวจึงได้โทรศัพท์ไปติดต่อไปยังนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าตนถูกพาดพิงมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเอง ตนจึงได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าจะสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อน โดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนเกิดขึ้นอีก ไม่เช่นนั้นคงจะต้องฟ้องร้องกันจริงๆ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดด่านพระอินทร์ พระครูวินัยทรอนุชา อธิปัญโย หรือพระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์บอกว่า ตนพอจะทราบเรื่องที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อกล่าวหา อยู่บ้าง เนื่องจากป้าแตนและลุงพลได้เดินทางมาพบกับอาตมาที่วัดเพื่อทำบุญกฐินจำนวน 5,000 บาท นัดกันไว้ล่วงหน้านานแล้ว เพื่อเจิมรถตู้ แต่สุดท้ายรถตู้เอาไปแต่งเครื่องเสียงจึงไม่ได้นำรถมา โดยเมื่อวานป้าแต๋นบอกอาตมาด้วยท่าทีมึนงงที่ ถูกแจ้งข้อกล่าวหา อาตมาจึงได้เตือนสติป้าแต๋นลุงพลให้ตั้งสติและใจเย็นๆ ทั้งนี้อาตมาเคยดูดวงให้กับป้าแต๋นพบว่าภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงป้าแต๋น ตกเคราะห์ชง อาจพบเคราะห์ที่ไม่คาดคิด ขอให้ทำบุญใส่บาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงลุงพลภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงลุงพลตกกาลกินี โดยปัญหาจะเกิดจากตัวเองหากไม่ระวังแล้วสร้างประเด็นจะทำให้ปัญหาวิ่งเข้ามาหา อาจจะทำให้คดีความงอกเพิ่มขึ้นมาได้ ทั้งนี้เวลาลุงพล อยู่ต่อหน้าอาตมา ลุงพลจะมีท่าทีที่สงบมาก แต่อยู่ลับหลังอาตมาไม่รู้ อาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพล และป้าแต๋น หมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวง ต้องออกจากหมู่บ้านกกอก แต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอกไฟจะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก หากเป็นไปได้อาตมาอยากให้ทั้งคู่ถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วง3 เดือนนี้ กันยายนตุลาคม พฤศจิกายนเนื่องจากตามดวงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ทั้งคู่นั้นจะโดนคดีอีก2 คดี ไม่คนใดก็คนหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่า คนละคดีหรือคนเดียว2 คดี ส่วนลุงพลควรบวช แต่หากยังไม่มีจังหวะ เพราะยังต้องต่อสู้คดี สุดท้ายอาตมาได้บอกกับป้าแต๋นและลุงพลไปว่า หากบริสุทธิ์ใจก็ขอให้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควรพูดกับแค่ยูทูบเบอร์ เพราะยูทูบเบอร์จะรุมจิกกัดสื่อ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจ เคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดัง ก่อนตัดสินใจถอย จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแต๋น เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าน้อยคนที่จะกล้าเอาภาพนี้มาออกหลังจากถอยจากมันเจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอกก็ไปหลงโอนและงมงายเรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสารแต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมายจนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมาตามดูอยู่1 สัปดาห์เจลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตามคิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่าชื่อเขาคือผู้ชนะและจะชนะทุกสิ่งคอยดูเขาจะชนะใครวันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวีอายแต่จะโพสต์ เพื่อเตือนสติทุกคนเขารวยแล้วเขาจะไม่รู้จักพวกคุณหรอกและไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนเคยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยู่ไปอยู่มาดูเหมือนปากคำของพ่อแบมจะเบาหวิวเป็นปุยนุ่นไปเรื่อย เริ่มจากการยืนยันเวลาเจอนายชัยพลในสวนยางหน้าบ้านเมื่อเวลา 9:15 น.ของเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ซึ่งเจอคำให้การของพยานอีกไม่ต่ำกว่า 5 ปากที่ยืนยันได้ว่า เวลาดังกล่าวนายชัยพลอยู่ในสวนยางบนเขา กำลังหยอดน้ำกรด และยังมี อีก 2-3 ปากที่ยืนยันได้ว่าเช้านั้นชัยพลเจอกับพ่อแบมจริง แต่เป็นเวลาประมาณ 7:30 น.มากกว่า และที่สำคัญคนข้างตัวพ่อแบมเองไม่สามารถยืนยันคำพูดของพ่อแบมได้เพราะไม่ได้อยู่ด้วยตอนพ่อแบมอ้างว่าเห็นชัยพล แต่ยังให้ความเห็นอีกว่า พ่อแบมน่าจะจำเวลาคาดเคลื่อน ข้อสังเกตว่าพ่อแบมน่าจะจำเวลาคาดเคลื่อน ได้รับเสียงสนับสนุนจากอีกปากคำหนึ่ง คือพ่อแบมยืนยันว่า พ่ออนามัยถามหาชมพู่ตอน 9:40 น.ซึ่งมีหลักฐานจากเบสโทรศัพท์ว่าอนามัยรู้เรื่องลูกสาวหายตอน 10 โมงกว่าๆจากที่สาวิตรีโทรไปบอก หลังจากได้รับโทรศัพท์จากสมพรตอน 10:06 น.ดังนั้นพยานปากพ่อแบมนั้นกลายเป็นขนนกไปเสียแล้วเบาหวิว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ที่เขาให้สัมภาษณ์กับในสำนวน ต่างกันไหมคะป้า แล้วถ้าต่างสามารถเอาคำสัมภาษณ์สื่อมาแย้งได้ไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่า กลัวเหมือนกันค่ะ ว่าจะต่างกันเกรงว่า เวลาเลื่อนไปอีก เหมือนพยานอดีตเพื่อนสนิท ถัดมานะครับบอกว่า หรือ ที่ยายจุดๆเปลี่ยนเวลาเพื่อให้มาสอดคล้องกับเวลาของพ่อแบมน่าสงสัยเนาะ ถัดมานะครับบอกว่า มันไม่ควรจะต่างกันมาก อาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องรายละเอียดบ้าง แต่มันไม่ควรจะ คนละเรื่อง คนละเวลา ในกรณีแบบนี้มันจะสามารถเอาไปชี้ให้เห็นพฤติกรรมว่า ไม่อยู่กับร่องกับรอย ผิดหลง คลาดเคลื่อน มันทำให้ความน่าเชื่อถือน้อยลงไปค่ะ